สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ จ่าท็อป เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญของหลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นอะไรนั้น มาติดตามรับชมกันนะ เอาวันนี้มีเหรียญมาให้เพื่อนๆดูเหรียญเดียวนะครับ เนี่ยดูใบรายการนะครับ เป็นเหรียญตามรอยบูรพาจารย์นะหรือว่าเหรียญสร้างย้อนยุคปีหนึ่งสองของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะ เหรียญรุ่นนี้สร้างในโอกาสที่ระลึกวาระครบหกรอบอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบสอง ปีของหลวงพ่อทองนะครับ ยังอยู่ในซีนเดิมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดลุ้นหมายเลขสวยๆนะ เลขตอง เลขเรียง เลขมงคลนะครับอ่ะเปิดดูไปพร้อมๆกันครับ จะได้เลขสวยๆหรือเปล่า ฟับอืมเหรียญค่อนข้างทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับ เป็นเหรียญแกะบล็อกพิมพ์นูนต่ำนะครับ หรือว่าพิมพ์ตื้นนะสวยงามเลยนะ นี่ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังนั้นจะเขียนว่าศิษย์สร้างถวายไว้เป็นที่ระลึก ในงานฉลองอายุครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ นะ เป็นพระปลายปี หกสี่ ปีที่แล้วนี้นะ ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็มีอักขระล้อมรอบอยู่เนาะ เป็นเหรียญทำย้อนยุคสไตล์โบราณครับ นี่ด้านหน้า เหรียญนี้หมายเลขสองแปดเก้าห้า สวยเลยใบหน้านะครับ คมชัดจมูกโด่งด้านบนจะเขียนว่าพระอาจารย์ทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มีตอกโค้ดนะครับ สองตัวตรงสังคติแล้วก็อยู่บริเวณด้านซ้าย อ่าเป็นโค้ดเหมือนรูปดอกบัวนะครับแล้วก็มี ตัวพยัญชนะภาษาไทยทอทหาร อ่าแล้วก็ตรงสังคติอีกหนึ่งตัวนะ ตรงนี้ตัวค่อนข้างเล็กอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะแกะ ลุ้นหมายเลขลุ้นเหรียญ แล้วก็ชมเหรียญ ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ